ต้นประโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลานี้ท่านนั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อตอนนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เป็นวันสรุปของพระสกิทาคามีความจริงเยะว่าสรุปทั้งพระโสดาบันในสกิทาคามีก็ได้เมื่อถ้าพูดก็ตามส่วนแล้วผมก็ไม่น่าจะพูดยาวมาถึงเพียงนี้น่าจะพูดเพียงสั้นๆก็สามารถจะปฏิบัติกันได้แต่ถ้าว่าที่ต้องพูดยาวก็เผื่อไว้ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือบาร,รมีเป็นอกติตัอยู่ก็คงจะลำคาญถ้าพูดกันยืนยายืนเยออนานเกินไปสำหรับท่านที่มีกำกำลังใจวิเป็นวิปจิตัญอยู่อย่างนี้ก็เห็นว่าจะพอรับฟังได้เพราะต้องการความคำอธิบายสำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นเนยยะ ก็จะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อยเพราะว่าเนยยะนี่ไม่สามารถจะเป็นพระอเรียเจ้าได้จะได้ก็แต่เพียงว่าเข้าถึงไตรสรณาคมก็ยังดีสำหรับท่านที่เป็นประทะประมะจะลำคาญมากเพราะบุคคลประเภทนี้ตายแล้วต้องลงนรกทางที่จะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นนิพพานไม่ได้ เพราะว่ามีนิสัยมาจากสัตว์ในอบรรยาย้ามมีคนนี่พระพุทธเจ้าแบ่งเอาเป็นสีพวกที่ท่านแบ่งนั้นไม่ได้แบ่งเองแบ่งด้วยาน้าสัพพัญญูวิสัยคือรู้เองว่าอุคติตันยูมีบาร,รมีมากคือปัญญาดีพูดแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจวิปติตันยูต้องอธิบายแต่พูดย่อไม่เข้าใจ เนยยะจะสอนแบบไหนก็ตามจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จะได้ได้แค่ตายสนาคมสำหรับประทัประมะนีิโูตากระทรหูกระทะสอนยังไงก็ดีไม่ได้ <c oughs> <c oughs> ก็ว่ามีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเป็นคนฉลาดนั่นก็คือความโง่บัดซบที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย สำหรับต่อแต่นี้ไปพขาจะขอเตือนธรรมสังนิดหนึ่งสิ่งที่เตือนนี่มีความสำคัญนั่งก็คือการที่จกก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าจะต้องมีกำลังฌานเป็นปกติคำว่าฌานก็เคยพูดมาแล้วก็คือชิน ชินต่อรมที่เราต้องการจะละชินกับรมที่เราต้องการตัดให้ใจไม่จับอยู่อย่างนั้นจนชินโดยเฉพาะอย่างยิ่งชินอยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานเพราะว่าเวลานี้เราพูดกันทังหมดอนาปาชินอยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานท่านจะปฏิบัติกรรมฐานหมดใดก็ตาม ถ้ากําลังใจของท่านไม่ชินนานาปานุสติกรรมฐานผมก็ขอบอกได้ว่าโอกาสที่ท่านจะทรงฌานไม่แต่ฌานโลกีมันก็ไม่มีอารมณ์ใดที่เป็นอกุศลแย้มก้ามายุ่งกับใจใจรักษาอยู่เฉพาะอารมณ์ของลมให้ใจเขาออกเป็นปกติ ถ้าภาวนาด้วยกองไหนล่ะเราชอบพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้พุทธานุสติกรรมฐานเป็นปกติแล้วก็ใช้อารมณ์พิจรารณาตามอารมณ์ที่เราต้องการตัดการทรงอนาปานุสติก็ดีพุทธานุสติกรมกรมฐานก็ดีเป็นการทรงาอารมณ์ใจให้มีกำลังที่เรียกว่าชาัย คือหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้จิตของเราว่างจากความดีเมื่อจิตมันไม่ว่างจากความดีความชั่วมันก็เข้าไม่ได้ที่ใจของเรายังชั่วก็เพราะว่าจิตไม่เปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามายุ่งกับใจเรื่องของชาวบ,บ้านอื่นใดอย่าไปยุ่งทั้งวันทั้งคืนจงยุ่งอยู่แต่อารมใจของเราโดยเฉพาะ นิสสมะ <c oughs> นิสสมะกระนังเสยโยพระพุทธเจ้าสรงตัดวา่าจงใข้ครวญเสยก่อนแล้วจึงทำและจึงพูดจะทำคนดีจะพูดคนดีใข่ครวญเสยก่อนว่าคนหรือไม่คนอันนี้ในสำนักของเรายัางมีอยู่ที่ประเภทปากไม่มีโหโรธนี่ยังมี ขาได้โปรดยับยั้งช่างใจเสียรู้สึกตัวว่าเวลานี้เราเป็นสมณะคำว่าสมณะแปลว่าผู้มีความชั่วลอยทิ้งไปแล้วหรือว่าแปลว่าเป็นผู้สงบคือสงบจากความชั่วไอปากชั่วทำชั่วคิดชั่วนั้นเลิกกันอยู่ในความสงบสงัด วอนนี้ก็มาพูดกันทั้งสรุปวันนี้จะพูดถึงโมหะของสกิทาคามีถ้าตัดทั้งเข้าถึงโมหะสกิทาคามีก็เป็นพระสกิทาคามีผลแต่ว่าจะเป็นผลหรือไม่เป็นผลนั้นผมก็ไม่ทราบแต่ผมคิดจริงๆตามความรู้สึกของผมว่าขั้นพระสนนาสีิทาคานี้ไม่มีอะไรยาก สำหรับคนเอาจริงคนเอาจริงนี้ไม่มีอะไรยากไม่ต้องใช้การเวลาเลยเลยเพราะว่าถ้าเรารักษาสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิขาบทครอบทนอันนี้มันหนักพออยู่แล้วเราแบกกำลังใจของเราขอเัอ้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราฟังกันมาทุกวันเฉพาะธรรมะะระเบียบปีไัย นั่นการที่ให้ฟังนในใกล้ฟังเพื่อทำกําลังใจให้เป็นพระอริยเจ้าแต่ถ้าว่าพอปเปิดเสียงธรรมะก็ดีปเปิดเสียงสมาทานก็ดีเราก็าใจไปจดจ่ออยู่อย่างอื่นนั่นเป็นความเลวของเราไม่ใช่ไม่ใช่ความเลวของพระศาสนาเป็นว่าต่อที่นี้ไปฟังกัน ฟังแล้วก็คิดโมหะแปลว่าความหลง <c oughs> แต่ว่าผมขอแปลว่าโมหะแปลว่าความโง่ใครเขาจะว่าผมแปลผิดก็ช่างถ้าคนไม่โง่มันจะหลงไปได้ยังไงคนที่เขาเฉลาดลาเนี่ยเขาต้องพิจารณาแม้แต่ทางเดินเราเคยเดินมาจากทางไหนเลี้ยวทางไหนเขาต้องสังเกตไว้ ท่าน,นี้สําหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานอารมณ์ใดที่มันเป็นความชั่วเรารู้อยู่แล้วอารมณ์ใดที่มันเป็นความดีเรารู้อยู่แล้วถ้าเรายังหลงทําความชั่วอยู่แล้วก็ตอบว่าผมไม่รู้เลยการกระทําอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าผิดนั่นมันชั่วอย่างสาหาัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังคําสอนก็ทุกวันแล้วยังชั่วอยู่อีกและจะมีคําว่าดีตรงไหน นี่คนที่มีโมหะที่มันแปลว่าโง่ก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละมันโง่มันจิงหลงถ้าไม่โง่ไม่หลงโมหะไม่ต้องที่บายกันมากถอยหลังกลับไปเลยเป็นปฏิโลมเราเก้าวเข้ามาในความเป็นพระอริยเจ้าสำหรับพระสกิทาคาม,มีมีอะไรหนึ่งมันเท่าความรักใน,นระหว่างเพศ สองมันเท่าความโลภในรักทรัพย์สินเศ <c oughs> ส,สามบันเท่าความโกรธความพยายาทบสี่มันเท่าความหลงที่สำหรับนักปราชญ์เขาเห,หายหายกอาจจะหาว่าไอ้ผมเนี่ยมันก็ยิ่งโง่ไดยำหมาเพราะไอ้ความรักกับความโลภมันเป็นตัวเดียวกันแต่ที่ผมแยกก็แยกกันความเข้าใจผิดของพวกท่าน เราก็มานั่งคิดทำให้โมมันชินสิจับอนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสิกะโนนุสติกรรมฐานให้ใจมันสบายเราทำกันนี่ทำเพื่อใจสบายแต่ว่าทั้งสองอย่างนั่นจับเฉยๆเป็นใจสบายในด้านของสมถภ,ภาวนา ตอนนี้เราเอาม,มาสมบายกันในด้านวิปัส,สนาภาวนาด้ยวยเพราะว่าสบายในขนัน้นสมถภาวนามาสบายเดียวเดีวประเดี๋ยวมันก็เลิกสบายมาสมบายกันในขั้นวิปัส,สนาภาวนาเราไปนั่งไล่เบอีกนิดหนึ่งว่าพระโสดากับสิทาขานี่พระพุทธเจ้าทว่ายยังไงมีอารมณ์ใจเป็นอะไรบ้าง ท่านบอกว่าพระโสดากาศธาคามีเป็นผู้ทรงอธิศินคือมีสินมั่นคงมีสมาธิพอสมควไม่หนักแล้วก็มีวิปัสสนาญาณขอโทษมีปัญญาเล็กน้อยจำให้ดีนะมีความมั่นคงในศิน มีสมาธิพอสมควรใช่ไหมมีปัญญาเล็กน้อยนี่ยังไม่มากถ้าผมจะพูดเสริมนิดหนึ่งถ้าอยาหาว่าฟุ้งก็ตามใจผมขอพูดว่าถ้านักบทที่เป็นสมณะจริงๆพระโสนดากับสีทากอนาคาอารมณ์สมัยกาเนีก็ถือว่าเป็นอารมณ์เด็กเล่น ทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราบวเรีกว่าเป็นบาสุกบาสิกาเรามุ่งมั่นอยู่ในศีลแล้วถ้าเรามีศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐานจนทั้งเป็นอารมณ์ฌานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความนิยมนิพพานเป็นปัจจัยวิธีไปเท่านี้ก็หมดเรื่องไม่เห็นมีอะไร ไอ้ตัวรักในเพศตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันจะมาอย่างไงมันมาไม่ได้เพราะใจเรามีความมั่นคงในรมของสมาธิในพุทธานุสติในศีลานุสติในมรณา,านุสติในอุปสมานุสติแล้วตัวความชั่วมันจะไหลเข้ามาถึงใจได้อย่างไงมาคุยกันต่อไปสักนิดหนึง่ง โมหะาตายความหลงหลงตรงไหนหลงคิดว่าเราจะไม่แก่หลงคิดว่าเราจะไม่ป่วยหลงคิดว่าเราจะไม่ตายเอาตรงนี้กันก่อนท่านี้เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องป่วยเราจะต้องตายเราจะต้องพพศชาจะของรักของชอบใจ คิดไม้มองแล้วเปล่าสังเกตโดยดีนะครับแต่คนที่เขาคิดอย่างนี้แล้วก็คนนั้นเขาทำแต่ความดีเนี่ยเขาไม่ไปยุ่งกับก,กยยิการคนอื่นใครจะดีจะชัวช่วช่างเขาเขาจะคุมเฉพาะกำลังใจของเขาโดยเฉพาะว่าเขาลืมส่วนนี้แล้วหรือยังตอนนี้ถ้าเขาไม่ลืม ขาไม่ลืมเขาก็าหันไปคว้าความดีเพื่อรูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสนวก็ดีสัมผัสก็ดีทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของดีและของชั่วก็ต้องตอบได้ว่ามันเป็นของชั่วการแต่งงานของคนทุกคนเป็นผู้สแสวงหาความทุกข์ ทุกที่มันจะพึงได้มา <c oughs> ที่แรกอยากแต่งงานก็ทุกขเกลงว่าคนที่เรารักเขาจะไม่รักเราให้ตัวเกลิงตัวนี้มันเป็นตัวทุกข์ต่อมามาแต่งงานกันแล้วก็ทุกข์อีกเกลิงว่าคนรักจะนอกใจเกลงว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้ต้องประกอบกายงานมากขึ้นเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น มันก็ทุกข์ต่อมาถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาเรื่องความสบายมันเกิดจะมีลูกตรงไหนกินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายการเลี้ยงลูกมันง่ายนะคือต้องแบกภาระหนักนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์นี่การต้องการครองคู่ <c oughs> จะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนฉลาด มีคนโง่เท่านั้นที่ต้องการเป็นคนมีขามีคู่ครองเพราะว่าทุกที่มันมีอยู่ชาวบ้านเขาทุกข์ให้เห็นทําไมเราจะไม่คิดไอตัวไม่คิดจะมันตัวโง่เราก็คิดตัดตัวความปรารถนาในรูปเสียงที่เราจตะสัมผัสว่ามันเป็นของไม่จีรังอย่างยืนเท่านี้เอง เอาปัญญาไปพิจารณาหาความเป็นจริงให้มันบรรเทาความรักในเพศผมยังไม่ถือว่าตัดตตดทั้งหมดมันตัดไม่มากตัดเบาๆเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ครองเป็นภัยรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหวังเพศเป็นภัยใหญ่สำหรับเรา เป็นปัจจัยของความทุกข์ผมจะไม่อธิบายเลยให้มากตอนนี้มันเป็นตอนสรุปถ้าจิตคิดได้อย่างนี้สนแสดงว่าฉันเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดนะผมไม่ถือว่าฉลาดเต็มร้อยเปอร์เซ็เริ่มฉลาดมาถึงตอนความโลภความโลภโมโทสันในทรัพย์สินอยากจะถามจริงๆเถอะ เคยเห็นคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาแบกอะไรไปได้บ้างโลกกรรมำแปลกประการนี้ควรจะบรรเทาเขาตั้งใจตัดเส้นเลยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียวตั้งใจตัดแต,แต่แรงมันไม่มากตัดไม่หมดมันก็ขาดไปบ้างมันเหลืออยู่บ้างเหลือเบาๆตัดลงไปน้อยเบาน้อยตัดมากเบามากที่มันเบากันตรงไหน ก็เบากรณีตรงที่เราตัดได้โลภะความโลภจะเกี่ยติกายกันเกือบตายตายแล้วแบกอะไรไปไม่ได้ความมีลาบเกิดขึ้นลาบมาเท่าไรเราก็แก่ลงไปทุกวันมีลาบลาบมาเท่าไรมีทรัพย์มาเท่าไรแล้วก็เจ็บปวดกับเขาเป็นเรามีความร่ำรวยเท่าไรเราก็ตายเป็น เรามีความร่ำรวยเท่าไรเราก็พัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นมันดีตรงไหนความรวยมันต้องมีสำหรับคารวะเราไม่ถือถือว่าใจจงยาติดมันคิดถึงว่าเราหามันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปถ้ามันหมดไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะหมดเพราะการจับใจใช้ซ้อยเองคนดี หมดเพราะว่าโจรปล้นหมดเพราะไฟไหม้หมดว่ารมพัดสลายตัวหมดเพราะน้ำท่วมถ้ามันหมดเพราะเหตุเกินวิสัยที่เราจะป้องกันได้เราก็ตามใจมันถือว่าหมดไปแล้วก็แล้วไปไม่ใช่มีสมบัติแล้วก็โยนทิ้งเพราะนันใช้ไม่ได้ไมีโง่จัดมีไว้ยังใช้อยู่แต่ว่ามีความรู้เรากับมันจะต้องจากกัน มันจากไปก่อนเราเราก็ไม่หนักใจเราจากไปก่อนมันเราก็ไม่หนักใจถือว่าผลผลัดของโลกเราแบกไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังแบกไปไม่ได้ใจมันก็สบายให้จิตมันชินอย่างนี้มาถึงได้ความโกรธความโกรธพรามื่ผูดเยินเยอะมันเรื่องเมตตาเพราะว่าและะ้วก็กระสินสี ความจริงเราก็คิดกันแบบง่ายๆว่าคนที่เก่งเนะี่ยตายหรือไม่ตายนักรบที่เก่งกล้ายอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ดีพระเจ้าตากสินก็ดีพระพุทยธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีสมเด็จพระจุชวังบวอรอก็ดีที่เรายังพอจะจําชื่อท่านได้เวลานี้ท่านนหลายเหล่านั้นมีชีิตอยู่หรือเปล่า แม้แต่กระดูกเรากเกือบจะหาไม่ได้นี่คนเก่งที่ข่าเขาตายได้ทั้งหมดแต่ตัวเองเขาตายเหมือนกันไม่สามารถจะทรงความเก่งไว่ได้แต่ว่าท่านนั้นหลายที่กล่าวมานั้นท่านเก่งในฐานะที่ว่าท่านสร้างความสุขให้กระปรงชนที่อยู่ภายในอำนาจที่ท่านปกครองเป็นความดีของท่าน ถ้าว่าผมไม่ได้ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าให้จำไม,ม่ว่าจะเก่งสักเท่าไรก็ตายก็ตา,ตามเราก็ตายฉะนั้นิง่ว่าคนเก่งตายที่เขาเก่งดีรับสาทรัพย์รัสาสินไม่น่าตำหนิทำไมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในบ้านในเมืองเขาพระเจ้าประเสณนาธิโกศลเมื่อศึกมาวิชิตติพระนครพระเจ้าประเสณนาธิโกศลก็ไปรบข้าศึก 50. เมื่อลบชนะกลับมาแล้วก็เข้ามาฟังเทศของพระเจ้าอันนั้นเรียกเขาเก่งดีตามวิธีการของโลกก็ต้องเก่งตามนั้นไม่ใช่มางอมืองอเท้านั่งนั่งอยู่ให้คำว่ากระทืบเล่น,นผมไม่เห็นด้วยถ้าผมเองนะเห็นจะไม่ไหวถ้ามีแรงในกระทืบผมเฉยๆไม่ได้หรอกเพราะว่าผมปฏิญาณตนมาแล้วเนี่ยผมเนเกิดไม่คนกระทือบเล่น ถ้าตร้งแก่แบบนี้ก็คงสู้ใครไม่ได้เป็นอันวาตนี่เราพูดในใจธรรมดาแต่ถ้าว่าเราจะมานั่งคิดโกรธคิดเกลียดชาวบ้านว่าเราก็จะเป็นศัตรูคนนั้นเราเป็นศัตรูคนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใจเราคิดไว้กึงกลางเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูข,ของใครคนเราคิดเราคิดประทุสร้ายเขาหรือไม่ประทุสร้ายเขาเขาก็ตาย ไอ้คนที่มันทําให้เราโกรธเ่ยมันเป็นเรื่องของคนโง่คนโง่เท่านั้นที่สร้างความไม่เป็นมิตรกับคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีศัตรูเราโกรธเขาเราก็มีแต่ความเร่าร้อนเราไม่โกรธซะเลยดีกว่าคนที่ไม่โกรธเลยนี่ถ้าใครคิดประทุษร้าย,ายคนนั้นย่อมถึงความพี่นาฏทุกราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนื่องในความอากตันโยไม่รู้คนแล้วก็เร็วและเกินจะเห็นอย่างพระเทวทัตเหาะเหิ้มเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญาอาศัยความโลภในความเป็นใหญ่ความโกรธในพระพุทธเจ้าที่ไม่มอบน้อยความเป็นใหญ่ให้สองตัวนี้ฆ่าคนชั่วในที่สุดพระเทวทัตก็หมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจ ม่อความเคารพนับถือในบุคคลทั้งหลายและผลสุดท้ายปฏิวัติกระกกลงอเวจีไปเป็น้นว่าความโกรธมันเผาผลาญใจไม่มีความสุขเราจะไปโกรธมาทำไมใครเขาอยากจะโกรธก็เชิญให้โกรธตามสบายเขาโกรธเรามากเทา่าไรเขาตายเร็วมากเท่านั้น พราะว่าถ้าโกรธมากก็กินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ตายไปเองคนโกรธไม่มีปัญญาอย่าลืมนะครับว่าคนมีความโกรธนะ้นไร้ปัญญาไร้ความคิดไร้ความฉลาดเพราะน่าความโกรธมันเผาผลานสมัยที่ผมเป็นนักเทศก่อนที่จะเป็นนักเทศยังเป็นนักเรียนอยู่ครูสอนนักสอนหนาว่าเวลาเทศนะอย่าไปโกรธเขานะ เขาเยว่าหนักว่าหนายังไงก็าตามอย่าโกรธถ้าโกรธแล้วปัญญาที่จะตอบมันไม่มีนี่เป็นความจริงฉะนั้นเราเมาื่อในเมื่อเรามาพิจารณาเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีเราจะโกรธทำไมยิ้มรับกับความชั่วที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้เราดีเขาว่าไม่ดีแล้วก็ยิ้มเราชัว่วเขาชมเราเราดีเราก็ยิ้ม ยิ้มทำไมคือยิ้มเยอะเข้าไปถวยเจ้านี่มีอาการสามทิสองมีจิตใจเหมือนคนธรรมดาแ่ง่โง่บัดซบแบบนี้จะคบอะไรมันได้ทั้งคนที่ตำหนิเราก็ดีคนที่ชมเราก็ดีเราไม่ต้องการครบหาสมาคมเม้นแต่เพียงว่าถ้าเจอหน้ากันมาพูดยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ แต่ในใจของเราจงตัดขาดจากคนนั้นคือไม่ยอมรับนะับถือบุคคลนั้นเด็ดขาดถ้ามันดีแล้วมันจะติเราทําไมมันดีแล้วมันจะชมเราทําไมถ้าเขาชมตามความเป็นจริงอันนี้ก็ยอมรับแต่ก็อย่าเหลืองเขาว่าดีแล้วจงอย่าเหลืองถ้าเหลืองมาลายชั่วมานั้นอันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเคยตรัส ว่าสมัยเม่พระองค์เป็นเด็กสมเด็จพระราชธนีเคยชมว่าเธอทําดีพอชมแล้วเธอว่าชี้หน้าว่าอย่าเหลืองนะวันนี้เธอทําดีฉันชมเธอว่าดีต่อไปเธอหลงดีเหลืองเธอจะชั่วนี่พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์จําไว้เสมอว่าคําว่าดีนี่พระองค์ไม่เคยคิดคิดไว้เสมอว่าตัวยังไม่ดีเสมอ ตรงกับที่พระพุทธเจ้าก,กล่าวว่าอานาโจทยาตานะังจงกล่าวโทษโจย์ความผิดใจของเราไว้เสมออย่าไปชมตัวดีถ้าลงบุคคลใดก็ตามถ้าทาได้อย่างนี้โมหะก็ดีมัจราคะหรือว่าโลภะหรือว่าโทสะหรือว่าโมหะกิเลสท,ทั้งหมดมันก็หนีเราไปหมดอาตมาโจทยาตานะังมีกิเลสไม่เหลือเวลาเลยนิดเดียวที่จะลืม จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระสีธาคามีท่านอย่าหลงตัวเองนะอารมณ์ของพระสีธาคามีหนึ่งความรู้สึกในระหว่างเพศมีน้อยเต็มทีคำว่ามีน้อยหมายความไหลานานๆจะมีความรู้สึกนึกรักใครมาสักนิดหนึ่งหรือมว่าวัตถุแต่พอความรู้สึกมาแล้วมันก็สลายตัวไปใจเบาสบาย ระวังขั้นพระสิีธาคามีจะเพิ่งนึกว่าตัวเปาา็นอรหันสำหรับโลภะความโลภ็นสบายมากไอ้เรื่องที่จะต้องมาโลภโมโทสรนหากินเลยตัวเป็นทางที่ไม่ถูกทำไม่มีสำหรับพระสิีธาคามีไม่แต่เกียรติกายไม่ยืยอแยงซ้าไลยหลาบสกาละเขาบคุคคลใด ไม่หาอาชีพที่ม่สมควรเข้ามาไว้กับตัวทาํามไม่เมียจิตอยากจะสะสมมันไม่มีสมบาย,บายโปรง่งควจริงสีธาคามีได้พูดไปเฉยๆคล้ายๆพระอรหันนะคล้ายๆกันแต่ว่ายังมีเหลือติดนิดๆตอนนี้มาได้ความโกรธถ้่าสีธาคามียังมีกระทบจิตโกรธแต่โกรธแล้วมันหลุดเร็วให้อภัย เออช่างมันเถอะมันผิดแล้วก็แล้วกันไปเว้นไว้แต่ทํางานผิดระเบียบวินัยนด้ผิดกฎข้อบังคับต้องลงโทษคือพระพุทธเจ้าท่านอย่างลงโทษสำหรับความหลงทะเยอทยานไม่มีในรมใจพระสีธ,ธาคาม,มีคําว่าไม่มีหมายความดีกว่าบุตรชนคือไม่หลงใหญ่มีหลงกันแต่หลงเล็กไอหลงเล็กเป็นยังไงหลงเครื่องเครื่อ ก็ยังเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่บ้างแต่ก็ไม่ลืมว่าร่างกายจะตายอาราบันดาท่านั้งาลายมองดูเวลาให้มันหมดสล้วในขอรับตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามรวบรวมกำลังใจพบทวนคำสอนตั้งแต่ต้นจนทังถึงปัจจุบันที่ผมกำลังสอนอยู่ถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าคล้ายโนเป็นปกติ อย่าให้อารมณ์ใจของท่านขาดจากอารมณ์อย่างนี้ความเป็นพระสิกข,ขาคามีจะมีกระท่านอย่างไม่ยากตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหน,นดรู้ลมหายใจเข้าหาใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอริยาสาัยกว่าจะท่านอะไรเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสอดี